สวัสดีครับผม พี PBASUPPLY นะครับผมวันนี้เราจะพามารู้จักตัวอุปกรณ์ Smart PoE KVM Switch ครับ จากปัญหาที่ลูกค้าพบเจอกันมามากมายนะครับผมในส่วนของหน้างานการมอนิเตอร์ของห้องเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวองค์กรเล็กหรือองค์กรใหญ่นะครับผมทางบริษัทนะครับผมก็จะทุ่มงบประมาณนะครับให้กับการจัดการของตัวอุปกรณ์พวกนี้นะครับผมเป็นราคาที่สูงมากๆเลยครับและการเตรียมอุปกรณ์ที่จะใช้กับตัว ซี พี ยู ในแต่ละเครื่องนะครับผมในจำนวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นตัวเมาส์ตัวคีย์บอร์ดที่ต้องมาใช้กับตัวชุดคอมพิวเตอร์เพียงหนึ่งชุดหรือ สิบหก ชุด หากเรามาดูต้นทุนกันแล้วนะครับผมทั้งหมดนี้นะครับผมเพียงแค่เมาส์กับคีย์บอร์ดนะครับภายใน สิบหก ชุดนะครับผมท่านลูกค้าก็จะต้องจ่ายเงินสูงสุดถึงประมาณ สองหมื่น กว่าบาทเลยครับแต่ถ้าลูกค้าต้องการตัวอุปกรณ์ที่จะสามารถจัดการปัญหาต้นทุนให้จากหลักหมื่นให้เหลือเพียงหลักพันครับไม่ว่าจะเป็นการมอนิเตอร์เรื่องกล้องนะครับผมการมอนิเตอร์การส่งถ่ายข้อมูลระยะทางไกลนะครับผมแล้วก็การควบคุม control ตัวอุปกรณ์ต่างๆนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับผมเราสามารถนำมาใช้งานได้ในช่วงเวลาเดียวกันและแสดงผลในจอมอนิเตอร์เพียงแค่ตัวเดียวครับ ขอแค่เพียงลูกค้านะครับผมเชื่อมต่อทุกอย่างเข้ามาในตัวกล่องนี้ครับเพียงแค่นี้นะครับผมลูกค้าก็สามารถควบคุมทุกอย่างได้อย่างง่ายดายเลยครับ แล้ววันนี้เหมือนเดิมนะครับผมทาง PBASUPPLY นะครับเราจัดหนักจัดเต็มนะครับผมในการทดสอบตัวอุปกรณ์นะครับด้วยการนำอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับผมสี่อย่างนำมาเชื่อมต่อตัวอุปกรณ์ เค วี เอ็ม นะครับใช้รวมกันในจุดเดียวครับและควบคุมในระยะเวลาเดียวกันครับอย่างแรกนะครับผมจะเป็นเมาส์ครับอย่างที่สองคีย์บอร์ดนะครับผมอย่างที่สามนะครับผมแฟลชไดรฟ์หรือ thumb drive ครับอย่างที่สี่นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวกล้องเว็บแคมครับโน้ตบุ๊กสองตัวนี้นะครับผมเราจะแทนให้เป็น ซี พี ยู Server ครับในการที่เราจะตัวอุปกรณ์นะครับผมทั้งหมดมาควบคุมมอนิเตอร์จากตัวเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ไปแสดงออกที่จอตัวนี้ครับและก่อนที่เราจะมาใช้งานจริงกันนะครับผมผมจะมาพูดถึงการเชื่อมต่อตัวอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับผมคือตัวอุปกรณ์ที่แถมมานะครับกับตัว เค วี เอ็ม ครับ เอช ดี เอ็ม ไอ ชนิดพิเศษนะครับโดยการที่ตัวสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้นะครับผมจะแยกออกมาเป็นแบบนี้ครับฝั่งหนึ่งนะครับผมจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับและ ยู เอส บี นะครับผมตัวนี้นะครับผมจะแปลงมาหาอีกฝั่งหนึ่งครับที่เป็นตัว เอช ดี เอ็ม ไอ พอร์ตเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมเราไม่ต้องแยกตัวสาย ยู เอส บี นะครับผมเพราะว่าตัวนี้แปลงทั้งตัวสัญญาณภาพและการควบคุม เพียงพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ เพียงพอร์ตเดียวครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบให้พี่ๆช่างท่านลูกค้าดูนะครับผมเราจะมาเริ่มต้นที่ตรงนี้ครับเราเปรียบเสมือนตัวนี้นะครับผมตัวโน้ตบุ๊กเป็นตัวเครื่อง ซี พี ยู Server เครื่องหนึ่งนะครับผมเราจะต่อตัว เอช ดี เอ็ม ไอ กับตัว ยู เอส บี นะครับผมที่มาจากสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เส้นเดียวนะครับต่อตรงมานะครับผมมาหาตัวสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมตัวเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับมีสองเครื่องครับมาต่อนะครับผมที่ตัว เค วี เอ็ม Switch นะครับช่องที่หนึ่งกับช่องที่สองครับต่อมานะครับผมที่ขาดไม่ได้นะครับตัวนี้เป็นพอร์ตมอนิเตอร์นะครับผมพอร์ตมอนิเตอร์ตัวนี้นะครับผมเราจะส่งสัญญาณภาพไปหาตัวมอนิเตอร์เพียงแค่เครื่องเดียวครับส่วนวันนี้นะครับผมเราจัดหนักจัดเต็มนะครับผมเราก็จะมีตัวกล้องเว็บแคมครับตัวเมาส์และคีย์บอร์ดครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมในการโอนถ่ายข้อมูลนะครับหรือการเปิดไฟล์รูปภาพไฟล์วิดีโอต่างๆนะครับผมเราจะใช้ตัว thumb drive หรือแฟลชไดรฟ์ครับเสียบเข้าไปให้ดูเลยเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมตอนนี้นะครับผมผมก็ต่อตัว เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับครบวงจรเรียบร้อยแล้วครับผมตัวโน้ตบุ๊กฝั่งที่หนึ่งนะครับผมจะให้อยู่ช่องหนึ่งครับ ตัวโน้ตบุ๊กฝั่งที่สองนะครับผมผมจะให้อยู่ช่องสองนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับผมว่าเวลาผมกดช่องหนึ่งนะครับจะมีปฏิกิริยาอย่างไรนะครับผม อ่ะ ตอนนี้เราได้ทำการกดไปที่ช่องหนึ่งนะครับผมสังเกตนะครับด้านหลังนะครับเราเสียบตัวแฟลชไดรฟ์อยู่นะครับผมตัว device ก็จะทำงานทั้งหมดเลยนะครับผมสังเกตที่หน้าจอครับจะมีตัวแฟลชไดรฟ์เพิ่มที่แสดงขึ้นมานะครับผมแล้วเดี๋ยวเราลองมาขยับเมาส์กันดูนะครับ ตัวนี้สามารถขยับเมาส์ได้ปกตินะครับผมหรือดูจากหน้าจอใหญ่ก็ได้ครับตัวจอตัวนี้นะครับผมก็จะมอนิเตอร์มาจากตัวเครื่องโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ครับ ตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมา control โดยที่เรามองที่จอมอนิเตอร์หลักครับเราจะทำการเอาข้อมูลจากแฟลชไดรฟ์นะครับผมโยนเข้ามาที่คอมพิวเตอร์ครับ ดูประสิทธิภาพของการถ่ายโอนข้อมูลครับ เรียบร้อยครับผมรวดเร็วทันใจมากเลยครับและเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมผมจะลองกับตัวกล้องเว็บแคมดูนะครับผมนี่ครับ ติดใช้งานได้เลยครับจะมาดูที่จอใหญ่ตรงนี้ก็ได้ครับ และต่อมานะครับผมเราจะมาดูความ delay ของตัวกล้องเว็บแคมนะครับผมว่าตัวกล้องเว็บแคมตัวนี้นะครับจะมี delay มากแค่ไหนครับ ตอนนี้เราทดสอบจากกล้องจริงนะครับผมผ่านตัว เค วี เอ็ม ยู เอส บี Switch นะครับภาพแสดงผลออกแบบเรียลไทม์เลยนะครับชัดเจนมากเลยครับ และเราจะลองมากดสวิตช์ช่องที่สองกันดูนะครับ จะเปลี่ยนเป็นจอมอนิเตอร์ตัวนี้ครับ สังเกตที่หน้าจอนะครับผมการทำงานเหมือนกันกับเมื่อสักครู่นี้เลยครับตัวแฟลชไดรฟ์ทำงานปกตินะครับผม ตัวเมาส์กับคีย์บอร์ดนะครับสามารถเลื่อนได้ปกตินะครับผมตัวคีย์บอร์ดนะครับใช้งานได้ครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาดูตัวกล้องเว็บแคมนะครับผมว่าจะสามารถใช้งานได้ปกติหรือเปล่าครับ นี่ครับ เป็นการสวิตช์ตัวกล้องเว็บแคมมาเข้าตัวที่โน้ตบุ๊กตัวที่สองนะครับผม ตอนนี้ใช้งานได้อย่างไหลลื่นมากเลยครับ นี่คือการมอนิเตอร์ตัวที่สองนะครับผม โดยการใช้ตัวชุดควบคุมเพียงแค่ชุดเดียวครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับการทดสอบของตัวอุปกรณ์ ยู เอส บี Smart KVM Switch ครับ ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมทุกช่องทางนะครับผม คีย์บอร์ด เมาส์ แฟลชไดรฟ์ หรือจะเป็นกล้องเว็บแคม การโอนถ่ายข้อมูล การหน่วงของตัวกล้อง ตัวนี้ก็ใช้งานได้อย่างไม่มีปัญหาเลยครับและหากลูกค้านะครับผมมีข้อสงสัยนะครับ ให้ลูกค้าติดต่อสอบถามได้มาทางเรานะครับผม PBASUPPLY ครับ ลูกค้าสามารถติดตามสินค้าทั้งหมดนะครับผมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี บี เอ ซัพพลาย ดอท เน็ต ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี บี เอ สโตร์ ดอท เน็ต นะครับผมหรือ ไลน์ ตามโพสต์นี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับผมผมขอลาไปก่อนครับ ผม พี พี บี เอ Supply นะครับผมขอบคุณครับ
Zombie Apocalypse.